สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่องสวัสดีครับผมกนกเทพบุญคงเต็มคาราเบลเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมฟีฟายเหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมก็จะมาแบบเล่นนะผมเป็นเบอร์หนึ่งเหรอ ครั้งแรกนะเนี่ย เพราะว่ามีแต่คนคอมเมนต์ว่าผมไก่ แต่ตอนนี้ผมไม่ทำแล้วนะครับ โอ้
First blood.
ใช่ทุกคน ดูดิ
Double kill.
ทุกคนแม่งตอนนี้เจอตี้กากแล้วเนี่ย ผมตายคนแรกไม่ใช่อะไรหรอกบู๊คนแรกพวกมันมัวแต่แอกอยู่ด้านนอก
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
แล้วก็ตาย ออกเลย ว่าผมไก่เนี่ยแหละ พวกหมู่บ้าน เป็นแบบนี้กันหมดกลุ่มทีมอะ ไม่เจอดีสักคน เอาจริงแล้วทุกคน แล้วผมจะออกเนี่ย เอง มาแล้วว่า มาแล้ว อย่าแอคเพื่อนอย่าแอคให้มากครับเพื่อน ยิงให้ได้ก่อน
ขอบคุณนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
First blood. Triple kill.
โง่ โอ้โหวะ ในเมื่อใช้ดี
When one opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
ปืนดีก็ มาเดี๋ยวพูดแบบตุ๊ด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  เดี๋ยวใช้ปืน
ไปตรงนั้น
ทำไมต้องใช้ปืนไก่ด้วยสุ่มมากดหลับตา เมื่อกี้กดหลับตา ว่าแล้ว
First blood.
มัวยืนแอคสาว
เหี้ยโง่เลยควายกูอย่างโง่เลยเหี้ย
ดู
วิ่งไปตายเหี้ยตัว
Double kill.
โอ้โห โอ้ จะไม่โง่ได้ไงพวกมึงโง่หรือเปล่าตาคนแรก หล่อน หล่อนอะไรวะ
ไม่ชุบ
มาช่วยดีโอ้โหเบอร์สองเล่นไม่เป็น ว่าแล้วเบอร์สองเล่นไม่เป็นนะทุกคนดู ดู โง่หรือเปล่าเบอร์สองอะ ว่าพวกกูได้ไงเพื่อน กวนลมนะใครว่าวะ เสียอาวเหรอหรือใครเบอร์สอง โอ้โหเล่นโง่ไอ้เหี้ย โง่มากมั้งทุกคน ใช้คำไม่สุภาพไปเลยทุกคน เรียบร้อยฮะ
ไปตรงนั้น
เล็งแต่หัวโดนเขายิงอัดตัวตายก่อนนะดูเลย ดูมันดู โอ้ยเข้าวง โอ้ย ทุกคนอะไรเนี่ยผมเจอกับคนที่มันเป็นอะไร
สู้ยังไงไหววะเหี้ย3-1
เป็นอะไรวะ
When one opportunity closes a door,
กูเจอแต่ พวกอย่างนี้วะกู อย่างโง่เลย
you can just bust that door back open.
เหี้ย น่าเบื่อวะ
โอ้ ด่าคุณไปด่าคนอื่นก่อนนะดีนะกูไม่เปิดไมค์อ่ะ ถ้ากูเปิดไมค์นะ เดือดอ่ะ ดีนะกูปิดไมค์อยู่เนี่ย
ไปตรงนั้น
คนเดียวแต่หนูไม่ได้เปิดไมค์นะเนี้ยปิดไมค์อยู่นะ เนี่ยหนูแม่กล้าแสดงออกครับเปิดไมค์ แล้วก็พูดดูพำพำพำตัวเองตายครับ
เข้าเรืออยู่ดิเยอะระเบิด2,000
ไม่เข้าวง ทุกคนดูมันพูดโง่เหรอ คำว่าโง่คืออะไร ไปไปรีบช่วยเพื่อน
ขอบคุณนะ
First blood.
โอ้เอาไงอะตอนเนี้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โหมันตึงมากมั้งเบอร์สอง
ตาย ไปครับ งง
มึงได้แล้วตัวเดียวไอ้เหี้ยกูอย่างโง่เลย
ตายแล้ว โง่เลย
ขอบคุณนะ
อะไรครับเพื่อน จะรั่วปะเนี่ย
Double kill.
ทุกคนอยู่ไหน
คิวคูลดาวน์อยู่
Triple kill.
โอ้ทุกคน แม่งแพ้เฉยเลย รายงานด้วยครับ report เลย report ด่วนเลย เนี่ยไอ้บนเนี่ย BMX เนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนอ่านเอา ให้เวลาจำหนึ่งสองสาม